Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ วันนี้มีลายมือมาเปรียบเทียบให้ดู2ลายมือนะคะ ระหว่างลายมือผิวขาวกับลายมือผิวคล้ำนะคะ2ลายมือนี้จะเห็นได้ว่าลายมือผิวขาวเนี่ยดูแล้วเหมือนเส้นไม่สวยนะคะ แต่คนที่มีลายคนที่มือคล้ำเนี่ยนะคะ สีเข้มกว่านี้ลายมือเขาออกดูสวยนะคะ แต่จริงๆแล้วดีทั้งคู่นะมาดูกันค่ะ เราจะมาดูลายมือผิวคล้ำก่อนนะคะ สิ่งที่ดีก็คือ เขาจะมีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ค่ะ ที่เกิดมาจากเส้นชีวิต เส้นสมองนะคะ แล้วก็มีเส้นวาสนาขึ้นไปตัดแบบนี้นะคะ กลายเป็นสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เรียกว่า สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ สามเหลี่ยมเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีเลยก็ได้ เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมที่ใหญ่มากๆ แล้วเป็นสามเหลี่ยมที่เก็บเงินค่ะ เวลาหาเงินมาได้และเก็บเงินอยู่ และเงินที่หามาได้และเก็บเนี้ยเจริญงอกงามงอกเงยออกดอกออกผลนะคะ คือเขาเก็บเงินในรูปแบบของ การลงทุน เก็บเงินในรูปแบบของการที่ให้เงินมันงอกเงยนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าเขาจะร่ำรวยได้ค่ะนะคะ และนอกจากนี้เขายังมีตัว V แบบนี้เกิดขึ้นมาอีกนะคะ ก็หมายความว่า เขา เป็นคนที่มี V Victory อยู่บน เนินเสานะคะ หมายความว่าเขาจะประสบความสำเร็จค่ะนะคะ ชีวิตเขาจะประสบความสำเร็จนะคะ ร่ำรวยมีชื่อเสียงมาจากความมานะบากบั่นพยายามนะคะ เป็นคนที่อึดทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตเขาเนี่ยจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลย เส้นตัดตรงนี้ค่ะนะคะ เส้นตัดตรงโคนนิ้วโป้งเนี่ยบ่งบอกถึงอุปสรรคปัญหานานาประการชีวิตที่เต็มไปด้วยขวากหนาม แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆนะคะ และประกอบกับมีทั้ง V นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองและมีทั้งสามเหลี่ยมมหาเศรษฐี สามเหลี่ยมขุมทรัพย์อยู่ด้วย จึงทำให้เขานั้นสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ด้วยความอึดความอดทนความเพียรพยายามนะคะ หาเงินหาทองมาได้ก็เอาไปต่อยอดเอาไปลงทุนต่อทำให้ร่ำรวยได้ค่ะนะคะ ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนมาดูที่มือของคนที่ลายมือไม่สวย ที่บอกว่าไม่สวยเพราะอะไร ไม่สวยเพราะว่าเขามีเส้น สมองที่ไม่สวยค่ะนะคะ เส้นสมองตรงนี้มันยึกยือนะคะ แล้วมันก็ขาดแบบนี้นะคะ เส้นสมองที่ไม่สวยเนี่ยบ่งบอกว่าเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบประสาทนะคะ อาจจะเป็นคนเครียดง่าย เป็นคนที่ตื่นตระหนกแพนิคง่าย หรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการศึกษาค่ะนะคะ หรือเขาอาจจะเคยประสบอุบัติเหตุกระทบกระเทือนนะคะ จิตใจหรือสมองก็ได้นะคะ แต่เขาก็มีเส้นดีๆหลายๆอย่างนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเส้นสมองที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยหมายถึงปัญหาในเรื่องของการเรียนไม่จบนะคะ เรียนไม่ไปติดประต่อกันนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมาดูว่าเขามีลายมืออะไรที่ดีบ้างนะคะ เขามีปลาค่ะนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะ แล้วเขาไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวนะคะ เขามี2ตัวค่ะ เขามีปลาถึง2ตัวนะคะ ตัวแรกเนี่ยอยู่บนเนินจันทร์นะคะ เนินแห่งสัญชาตญาณ จินตนาการนะคะ และความคิดสร้างสรรค์ หมายความว่าปลาเนี่ยมีความหมายแปลว่า ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความสุขแฮปปี้นะคะ ดังนั้นปลาถึง2ตัวที่เกิดเนี่ย อันนี้ก็เกิดจากเส้นชีวิตด้วยนะคะ ชีวิตเขาจะเปี่ยมล้นไปด้วยความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ สำหรับสัญลักษณ์ของปลา2ตัวส่งผลให้ชีวิตของเขานั้นนะคะ มีความสุขแล้วประกอบกับเขาอาจจะเป็นศิลปินนะคะ มีไอเดียดี มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ยังมีพลังอำนาจในเรื่องของสัญชาตญาณนะคะ sixth sense ต่างๆ ทำให้ช่วยเขาให้เขานั้นน่ะ มีเหมือนกับมีลางสังหรณ์ที่ดี การตัดสินใจอะไรเนี่ยก็จะดีถูกซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่ร่ำรวยได้นะคะ เพราะปลา2ตัวนี้ส่งผลดีต่อชะตาชีวิตของเขานั่นเองค่ะนะคะ และนอกจากนี้เขายังมีเส้นอะไรที่ดีอีก เขามีเส้นใต้นิ้วนางค่ะนะคะ เรียกว่าเส้นอาทิตย์ค่ะ เส้นอาทิตย์นะคะคือ เกียรติยศชื่อเสียงเงินทองนะคะ เขาอาจจะทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานงานประจำที่อยู่ในระดับที่สูงนะคะ หรือว่าเขามีชื่อเสียงที่ดีนะคะ อาจจะเป็นเซเลบก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นคนที่หาเงินได้จากชื่อเสียงของตัวเอง เกียรติยศชื่อเสียงของตนเอง หรืออาจจะทำงานอยู่ในตำแหน่งที่สูงนะคะ มีเกียรติยศสูง มีเกียรติสูง หรือว่ามีชื่อเสียงที่ดีนะคะ ทำให้เขาร่ำรวยได้ด้วยอำนาจของเส้น2เส้นนี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในมือของเขาจะเห็นได้ว่าเขาจะมีเส้นออกมาแบบนี้ค่ะนะคะ ตรงเนินศุกร์นะคะ ตรงเนินศุกร์มีเส้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่คือเส้นรายได้ค่ะ เส้นรายได้ เงินเข้ามาเรื่อยๆ เส้นคนหาเงินเก่ง เงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เงินเข้ามาหลายทาง เงินพลั่งพลูหลั่งไหลเข้ามานะคะ ดังนั้นเขาจึงร่ำรวยได้เพราะว่าเป็นคนหาเงินเก่ง เงินดีนะคะ แล้วก็ประกอบกับดวงเนี่ยนะคะ มีความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยนะคะ แล้วก็เกียรติยศชื่อเสียงดี นั่นจึงบอกว่าเขาก็เป็นคนที่โชคดีได้ ถึงแม้ว่าลายมือของเขาจะไม่สวยก็ตามนะคะ ทีนี้เรากลับมาดูว่าลายมือของคนที่มีมือสีคล้ำเนี่ยนะคะ สีเข้มเนี่ยเขามีอะไรอีก ที่แน่ชัดเลยอย่างที่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนะคะว่าเขามีสัญลักษณ์รูปตัว M ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นอันนี้คือเส้น หัวใจแล้วก็มีเส้นเชื่อมตรงนี้ค่ะ นะคะ มาเชื่อมตรงนี้มาเชื่อมกับเส้นสมองและอันนี้คือเส้นสมองนะคะ และเส้นชีวิต เป็นรูปตัว M ค่ะนะคะ เขามีสัญลักษณ์ Lucky M ค่ะนะคะ ลายมือคนร่ำคนรวยคนมีเงินคนได้จับเงินแสนเงินล้านเงินก้อนโตเนี่ย ก็จะต้องมีลายมือที่เป็นรูปของ Lucky M นะคะ คืออักษรตัว M ตรงเนี้ยที่เกิดมาจากเส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นหัวใจ แล้วก็มีเส้นเชื่อมต่อนะคะ ระหว่างเส้น หัวใจกับเส้นสมองนะคะ คนที่มี Lucky M ก็คือคนที่จะโชคดีนะคะ M หมายถึง Money หมายถึงการเงิน หมายถึง Millionaire หมายถึงเศรษฐีได้นะคะ มันมีหลายเส้นประกอบกันนะคะ จึงทำให้เกิดความร่ำรวยได้ ถึงแม้ว่าชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยอุปสรรคนานับประการก็ตามนะคะ ตรงนี้อุปสรรคเยอะมากนะคะ นานับประการ แต่เขาเองเขาก็มีลายมือที่ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ หรือว่า Lucky M ก็ตาม หรือแม้แต่ V Victory อยู่บนเนินเสานะคะ นอกจากนี้นะคะ ใต้นิ้ว นางนะคะ เนินอาทิตย์ก็ยังมีเส้นอาทิตย์อีกนะคะ ก็บ่งบอกว่าเกียรติยศชื่อเสียงดี มั่งคั่งร่ำรวยการเงินดีนะคะ จึงเป็นลายมือของคนที่หาเงินได้ แล้วก็มีเงินเก็บ มีเงินลงทุนนะคะ ร่ำรวย มีชื่อเสียงที่ดี มีเกียรติยศนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ ลายมือของ คนที่มีมือขาวๆนี้บ้างนะคะ มีอะไรอีกในมือของเขานะคะ สิ่งที่เห็นนะคะก็คือเขาจะมีเส้น ตรงนี้ นะคะ อันนี้คือเส้นเดินทางค่ะ ชีวิตของเขาเดินทางบ่อยมากนะคะ การเดินทางของเขาเนี่ยทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะคะ เป็นคนที่อาจจะเดินทางไปเพื่อการงานอาชีพหรือการท่องเที่ยวได้นะคะ ชีวิตเขามีการเดินทาง แล้วก็เส้นเดินทางของเขาเนี่ยมันก็ ไม่ได้ถูกตัดอะไร ดังนั้นการเดินทางของเขาเนี่ยจึงเกิดผลประโยชน์นะคะ และก็ปลอดภัยนะคะ การเดินทางอาจจะเป็นเดินทางติดต่อค้าขายเดินทางเพื่อหารายได้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เขามีเส้นตรงนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้ เขามีเส้นของความเด็ดเดี่ยวนะคะ เส้นบนเนินอังคารต่ำ เส้นของความเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจเฉียบขาดนะคะ แล้วก็ยอมหักไม่ยอมงอ ไม่ยอมแพ้นะคะ อย่างง่ายๆ ดังนั้นถือได้ว่าเป็นคนที่ จิตใจเด็ดเดี่ยวมากนะคะ นี่ก็คือข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เขาก็มีเส้นพุ่งออกมาใต้เนินพฤหัสนะคะ อันนี้ก็คือเส้นของรายได้ เส้นเงินเส้นทอง เส้นของความโชคดีเหมือนกันนะคะ เงินทองหลั่งไหลมา มีเส้นที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยอะนะคะ บ่งบอกว่าลายมือของคนเนี้ยร่ำรวยนะคะ ร่ำรวย นอกจากนี้ใต้นิ้ว กลางนะคะ ก็ยังมีเส้นเสานะคะ เส้นเสาอีก ก็คือเป็นคนที่ มีความอดทน มีความอึดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โชคดีนะคะ ในเรื่องของ การหารายได้ การหาเงิน มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะ มีความเพียรพยายามนะคะ แล้วก็มีความอึดความอดทนนะคะ คนที่จะทำงานแล้วประสบความสำเร็จได้เนี่ย จะต้องมีความเพียรพยายามและความอึดความอดทน ประกอบกับเป็นคนที่จิตใจเนี่ยใจคอเด็ดเดี่ยวด้วยนะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆ ก็ถือได้ว่าเฉียบขาดนะคะ ก็เป็นคนที่ใจเนี่ยสตรองมากๆเลยนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาดูนะคะ กลับมาดูของฝั่งนี้บ้างค่ะนะคะ เขามีเส้นอะไรอีกจะเห็นได้ว่าเขามีเส้นเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยนิ้วนี้ นิ้วนี้นะคะ นิ้วนี้นะคะ เขาจะมีเป็นเส้นตรงข้อนิ้วเนี่ยนะคะ ชัดนะคะ เป็นเส้นขีดขีดชัดนะคะ แบบเนี้ย บ่งบอกว่าเป็นคนร่ำรวย รายได้ดี เงินทองหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีเส้นตรงระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ เส้นแยกออกมาตรงนี้ นี่คือเส้นของการได้ครอบครองทรัพย์สมบัตินะคะ เส้นหลักทรัพย์ค่ะ ตรงนี้คือเส้นหลักทรัพย์นะคะ ก็จะมีการครอบครองที่ดินหรือบ้านนะคะ หรือได้รับมรดกค่ะ เรียกว่าเส้นหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็ มีตรงนี้นะคะ ตรงนี้เส้นนี้เส้นอาทิตย์ ขออภัยค่ะ ตรงนี้นะคะ เส้นพุธ เส้นพุธคือเส้นของการทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ แล้วก็มีเส้นขวางๆอยู่บนเนินพฤหัสด้วยนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ทั้งสองคนมีเส้นแบบนี้นะคะ อันนี้เส้นยาวหน่อย อันนี้เส้นสั้นหน่อย ก็เป็นคนที่โชคดีในเรื่องของเงินทองมีหลั่งไหลเข้ามา เงินทองไม่ขาดมือนะคะ ถ้ามีเส้นตรงเนินพฤหัสแบบนี้นะคะ เส้นเนินพฤหัสก็คือเนินแห่ง เนินคุณธรรม วาสนาบารมี เนินคุณธรรม คุณงามความดี ทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติที่ทำ ยิ่งถ้าทำบุญเยอะๆนะคะ เป็นคนดีและทำบุญเยอะๆในชาติปัจจุบันนะคะ ก็จะยิ่งส่งผลให้บุญเนี่ย ทำให้ชีวิตราบรื่นทำให้ชีวิตมีความสุขทำให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย ถูกปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบารมีที่ทำนะคะ ประกอบกับหาเงินคล่องเงินทองหลั่งไหลเข้ามาง่ายขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเป็นคนที่ยิ่งบริจาคบ่อยๆด้วยเนี่ยนะคะ รายได้ดีก็บริจาคนะคะ ก็แบ่งปันก็บริจาค ยิ่งเป็นการส่งเสริมดวงชะตาให้มีโชคลาภเงินทองเข้ามาอีกค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็พอที่จะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ ให้กับ คนที่มาชมคลิปนะคะ คลิปนี้ว่าเรามีเส้นอะไรที่ดีๆกับเขาบ้างนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์มาก็บอกว่าอ๋อมีตรงนี้จะดีไหมมีตรงนี้คือมันจะต้องประกอบกันหลายๆเส้นนะคะ เพราะว่าทุกเส้นบนลายมือของเราส่งผลต่อชีวิตมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราทั้งนั้นนะคะ อย่าไปโฟกัสที่เส้นใดเส้นหนึ่ง โอ้มี lucky M รวย แต่อาจจะมีเส้นร้ายๆในมือเนี่ยเพียบเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นก็เวลาที่จะดูลายมือด้วยตัวเองนะคะ ก็โฟกัสที่หลายๆจุดหลายๆเส้นนะคะ อย่าไปโฟกัสเฉพาะสิ่งดีๆที่มันมีอยู่บนมือเราอย่างเดียวนะคะ เพราะเส้นรองเส้นอื่นๆเนี่ยเส้นย่อยหรือว่าเนินต่างๆสมบูรณ์ไหมนะคะ มีเส้นร้ายอะไรที่เกิดขึ้นไหมด้วยนะคะ ก็ดูนะคะหลายๆคลิปที่อาจารย์ทำมานะคะ มีทั้งดีและไม่ดีสัญญาณที่ดีและไม่ดีก็ลองดูนะคะ ก็ศึกษาด้วยตัวเองได้นะคะ ในการดูลายมือค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ